หนังอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนรอคอยมากๆนะครับกับงานล่าสุดของคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ Tenet เนี่ยวางกำหนดฉายเอาไว้ 15 กรกฎาคมนะ ฉะนั้นคำถามที่หลายคนตามมาก็คือ Tenet จะเลื่อนไหมเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างเลื่อนกันไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะหนังมาเวลหนัง DC หนังค่ายใหญ่อะไรก็ตามนะครับก็ประกาศเลื่อนฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมี Tenet ของคริสโตเฟอร์โนแลนนี่แหละที่เหมือนกับยังไม่ยอมประกาศสักทีนะครับตัวสตูดิโอที่เป็นเจ้าของ Tenet เนี่ยก็คือ Warner Brother นะครับก็ยังไม่ให้คำตอบชัดเจนครับและบอกตลอดเวลาว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราค่อยประกาศละกันว่าจะเลื่อนหรือไม่นะครับ อย่างที่กำหนดบอกไว้ครับ15 กรกฎาคม 2020 จะเป็นวันเข้าฉายของ Tenet นะครับซึ่งตัวอย่างเนี่ยเขาปล่อยออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วนะครับแล้วก็ เหตุผลที่เขาบอกว่าทำไม Tenet ไม่ยอมประกาศเลื่อนฉายสักทีเนี่ยเป็นเพราะว่างบที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์มันสูงมากนะครับแล้วก็ ตัวหนังลงทุนเยอะครับลงทุนเยอะ 200หรือจะเป็น200ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เขาก็ไม่อยากจะให้งบประมาณมันบานปลายไปกว่านี้แล้วตัวคริสโตเฟอร์โนแลนก็รู้สึกว่า อยากให้หนังมันเข้าโรงแบบให้มันอยู่ในกำหนดเดิมอ่ะเพราะว่ามันน่าจะเหมาะที่สุดโนแลนพูดขนาดนี้เลยนะครับพูดขนาดว่าคือถ้าทุกอย่างมัน unlock เรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้ว Tenet จะเป็นหนังเรื่องแรกที่เข้าฉายในโรงเนี่ยเขาก็ยอมนะดีกว่าจะต้องเลื่อนฉายนะครับฉะนั้นถึงเวลานี้ Tenet เองยังไม่มีการประกาศนะครับว่า จะมีการเลื่อนฉายหรือไม่นะครับโดยตัวคริสโตเฟอร์โนแลนเองเนี่ยล่าสุดที่แกพูดออกมานะครับตัวแกพูดออกสื่อน้อยมากนะครับโนแลนบอกว่า ตอนเนี่ยเนื่องจากว่าไอ้วิกฤตโคโรนาไวรัสเนี่ย มันก็ทำให้การทำงานล่าช้าไปบ้างนะแต่ว่าถ้าดูตามตารางเนี่ย Tenet เนี่ย post production จะเสร็จตามกำหนดแน่นอนซึ่งตามกำหนดที่ว่าก็น่าจะเสร็จภายในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้านะครับและในหัวสมองของคริสโตเฟอร์โนแลนยังไม่มีความคิดว่าอยากจะเลื่อนการฉายหนังนะครับแล้วอย่างที่บอกครับขอให้ Tenet เป็นเรื่องแรกที่ทุกคนจะกลับมาดูหนังก็ได้แต่สุดท้ายแล้วนะครับคริสโตเฟอร์โนแลนก็บอกนะครับว่าท้ายสุดแล้วตัวเขาเองเนี่ยไม่ใช่คนตัดสินใจครับว่า Tenet จะจำเป็นต้องเลื่อนฉายหรือไม่เนี่ยคนตัดสินใจคือฝ่ายการตลาดหรือว่าผู้จัดจำหน่ายมากกว่าครับนั่นก็คือเจ้าของสตูดิโอนะครับเพราะว่าปัจจัยในการฉายหนังเรื่อง Tenet เนี่ยจะฉายให้ตรงเวลาหรือไม่เนี่ยมันมีอีกหลายๆปัจจัยนะครับต้องรอดูต่อไปในอนาคตนะครับแต่ถึงแม้ว่าหนังจะยังไม่มีการประกาศนะครับว่าจะลงฉายวันไหนจะเลื่อนหรือไม่นะครับแต่อีกหนึ่งอย่างที่ ออกมาแล้วผมว่าสร้างความฮือฮาได้ไม่น้อยก็คือ ถ้าใครเข้าไปใน amazon.com เนี่ยไอเว็บขายหนังสือนะครับ หนังแต่ละเรื่องเนี่ย นอกจากตัวหนังที่จะต้องเข้าฉายแล้วสื่อต่างๆที่ใช้ในการโปรโมทบางเรื่องก็มีนิยายก็จะมีการตีพิมพ์นิยาย หนังที่เป็น production ใหญ่ๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะชอบตีพิมพ์หนังสือที่เรียกว่า The Making of ออกมาครับ The Making of ก็คือหนังสือแบบประเภทเบื้องหลังการทำงาน ผมซื้อไว้หลายเล่มเลยฮะ ปกแข็งๆ เล่มใหญ่ๆ แล้วก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลย มีภาพเบื้องหลังสเก็ตนู่นสเก็ตนี่ conceptual art วิธีการคิดสัมภาษณ์ผู้กำกับสัมภาษณ์ production design อะไรแบบเนี้ย สุดยอดครับ แล้วหนังคริสโตเฟอร์โนแลนเรียกว่ามี making of เกือบทุกเรื่องเลยครับ เพราะว่าการทำงานของโนแลนกับวิธีการคิดของแกเนี่ยมันอัศจรรย์ครับ เรื่องของเรื่องณวันนี้ก็คือ ใช่ครับ Tenet ก็มีหนังสือที่เป็น making of ออกมาเหมือนกันครับ หนังสือเนี่ยใช้ชื่อว่า The Secret of Tenet แต่ที่มันหนุกไปกว่านั้นก็คือ หนังสือที่ตีพิมพ์ออกมาที่ใช้ชื่อว่า The Secret of Tenet เนี่ย ชื่อเต็มๆมันคือ The Secret of Tenet Inside Christopher Nolan Quantum Cold War สื่อต่างประเทศเข้ามาสะดุดคำนี้ครับ Quantum Cold War มันคืออะไรกันแน่ สงครามเย็นแบบควอนตัมเขาก็เลยรู้สึกกันว่าไอ้คำว่า Quantum Cold War เนี่ย มันน่าจะเป็นเหมือน code name อันใหม่ที่จะบอกกับ Tenet ว่าคริสโตเฟอร์โนแลนจะเอายังไงกับเราคนดู แต่ถึงแม้ว่ามีการปล่อย code name อันนี้ออกมานะครับว่ามันจะเป็นหนังสงครามเย็นที่พูดถึงอะไรที่อยู่ในระดับควอนตัมมันก็ไม่ได้สร้างความกระจ่างนะครับ เผลอๆจะหนักกว่าเดิมด้วย จะงงกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เรากระจ่างขึ้นณวันนี้นะครับ ก็คือโรเบิร์ตแพตติงสันครับ โรเบิร์ตแพตติงสันคือหนึ่งในนักแสดงที่ร่วมงานกับคริสโตเฟอร์โนแลนและแกทำงานกับโนแลนเป็นเรื่องแรกนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งดารานำแหละครับ หนังเรื่อง Tenet เนี่ยต้องบอกว่า Warner Brother ให้ข้อมูลกับเราน้อยมากครับ จนถึงวันเนี้ยน้อยสุดๆครับ ไม่มีการบอกว่าหนังมีจะเป็นพล็อตเกี่ยวกับอะไรตัวละครตัวนี้คือจะทำอะไรแล้วจุดไม่มีอะไรเลยครับ ในการโปรโมทแต่ละสื่อให้ดูตัวอย่างตัวอย่างก็ยิ่งเล่ายิ่งงง ให้ดู 9 นาทีอันแสนอัศจรรย์นั้นในโรง IMAX ไอ้คีนั้นยิ่งงงใหญ่เลยครับ ไม่มีอะไรเคลียร์เลยครับ คือมีแต่ความแบบฮะมันทำอะไรกันวะคือให้ผมเล่าตอนนี้ผมยังจำไม่ค่อยได้เลยครับว่ามันทำอะไรให้เราดูบ้างอะไอ้เรื่องย่อที่เขียนเอาไว้ตามไอ้พวกเว็บข้อมูลต่างๆ ก็อ่านไม่รู้เรื่องเลยครับคำเขาเรียกว่าที่เดียวที่เราจะพึ่งพิงได้ตอนนี้ก็คือนักแสดงครับโรเบิร์ตแพตตินสันมีการให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสาร GQ นะครับ แน่นอน GQ เองผมว่านอกจากอยากจะถามเพื่อว่าจะได้ไปเขียนลงในหนังสือแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะถามว่าเขาอยากจะรู้เองด้วยครับเขาก็ถามโรเบิร์ตแพตตินสันครับว่า you พูดอะไรเกี่ยวกับ Tenet ได้บ้างอะเอางี้ได้ไหม Tenet เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรโรเบิร์ตแพตตินสันบอกอย่างนี้ครับว่า <laughs> I have no idea คือกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันเป็นการบอกว่าแกบอกไม่ได้นะครับตัวแกบอกว่าบอกไม่ได้คือเท่าที่เขาอนุญาตให้บอกอย่างเดียวเนี่ยที่มีเหมาะสมจะพูดนะวันนี้เนี่ยผมบอกได้อย่างเดียวครับว่าหนังเรื่องนี้ ไม่ใช่หนัง time traveling อันนี้ต้องตบมือครับ กระจ่างครับอันนี้กระจ่างเพราะว่าในหนังมีการเหมือนกับหมุนแล้ว เทปย้อนไปย้อนมาเหมือนกับกรอไปกรอมาเดี๋ยวมีย้อนเวลาเดี๋ยวมีแต่ นี่ไม่ใช่ About Time นะจ๊ะ นี่ไม่ใช่ลิ้นชักโนบิตะในโดเรมอนนะจ๊ะนี่ไม่ใช่ Time Machine ของ H.G. Wells นะจ๊ะไม่มีการเดินทางข้ามเวลานะครับ ไอสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องไอที่มีภาพย้อนหลังไอที่มีการควบคุมห้วงเวลาได้เนี่ย ผมยังไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถเรียกมันว่าอะไรได้นะครับแต่ผมว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าตอนเนี้ย ว่ามันจะมาทรง Inception Inception มีเทคโนโลยีที่ให้เราเข้าไปในความฝันได้ Tenet ผมว่าต้องมีเทคโนโลยีที่ทำให้เราสามารถควบคุมห้วงเวลาของส่วนต่างๆได้ จะให้ไปแบบ ย้อนหลังแล้วย้อนใหม่แล้วย้อนนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนั้นอะได้แต่ขึ้นชื่อว่าคริสโตเฟอร์โนแลนคือใครเล่นเรื่องอะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่เดินทางข้ามเวลานะแต่เล่นกับเรื่องของมิติของเวลาเนี่ย มันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดรูโหว่มากครับ Endgame นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับพอเล่นเรื่องแบบไอ้ Ant-Man เอาควอนตัมมาปุ๊บแล้วย้อนเวลาได้เนี่ยโอ้โห ตรรกะแหกกระจุยเลยครับ คือเถียงกันจนแบบจนแฟนมาเวลโกรธนะครับพอไปจับผิดเขาทำไมไม่เป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้อย่างนี้มึงยอมสละไทม์ไลน์นั้นเลยเหรอเอาโกโมล่ากลายเป็นของไทม์ไลน์นั้นแล้วมาอยู่ไทม์ไลน์นี้ได้ยังไงภาษาอังกฤษเขาเรียก plot hole เต็มไปหมดเลย Back to the Future นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ แม่งผิดไปหมดเลยครับแต่ว่า ซิมคิสกันไม่แคร์ <laughs> คือหนังมันเป็นหนังแบบ Back to the Future เนาะมันติดแบบ comedy หน่อยๆเนี่ยเขาไม่แคร์ก็ได้ฮะช่างมันปะไลถ้ามันตรรกะมันจะไม่แบบมันจะมีบางอย่างที่ตรรกะมันจะไม่ค่อยสมเหตุสมผล โดเรมอนยิ่งไม่เป็นไรฮะช่างมันใหญ่เลยฮะคือช่างมันของวิเศษมีอันนี้ทำไมมึงไม่ใช้เนี่ยเขายังไม่แคร์เลยฉะนั้นไม่เป็นไรแต่หนังแบบคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยไม่แคร์ไม่ได้ ถูกไหมฮะหนังโนแลนมันต้องเป็นเหตุเป็นผล 100% เหมือนเราดู Inception นะครับ เหมือนเราดูไอ้ที่ไปในยานอวกาศ Interstellar อย่างเงี้ยสิ่งที่เล่าต่างๆไอ้ตรรกะเหตุผลต่างๆที่มันเล่าในเรื่องเนี่ยมันย้อนแย้งกันไม่ได้โนแลนจะไม่เขียนออกมาทุกอย่างต้องมีความเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันและสอดคล้องกันไอ้ตรรกะที่อยู่ในเรื่องถึงแม้เป็นตรรกะที่มันมาจากการอธิบายเหนือจินตนาการขึ้นไปอีกชั้นนึงเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุมีผลมั่วไม่ได้ห้ามผิด โนแลนทำแบบนี้ได้ครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าแกทำใน inception ได้ คือถ้าทำใน inception ได้แล้วเนี่ย ผมว่าแม่งทำอะไรก็ได้แล้วนะเพราะ inception นี่เสี่ยงจะมั่วมากนะครับ มันเสี่ยงจะมั่วมากนะครับ มันแบบฝัน ซ้อนฝัน แล้วถ้าฝัน แล้วห้วงเวลาจะมีความแตกต่างกัน แล้วฝันอันนี้จะมีผลกับอันนี้ อันนี้ช้าเท่านี้เวลา แล้วมันไม่โหว่เลย มันไม่มีรูโหว่เลยแม้แต่น้อย ซึ่งถ้าทำหนังแบบ inception แล้วไม่โหว่ได้ ทำหนังแบบ Interstellar แล้วไม่โหว่ได้เนี่ย ผมว่าคริสโตเฟอร์โนแลนเหลิง <laughs> Memento อย่างเงี้ยผมแบบโอ้โหมึงเป็นมนุษย์ประเภทไหนวะที่ทำ Memento แล้วไม่โหว่ได้อะคือหรือว่าเราดูไม่รู้เรื่องเราก็เลยไม่เห็นรูโหว่เราก็เลยไม่เห็นแผลไม่รู้นะครับ แต่มันไม่มีอ่ะมันไม่มีอะไรให้เรา มันไม่มีอะไรให้เราจับผิดเลยอ่ะ มันแบบ ตรงไหนวะที่มันตรรกะมันไม่สอดคล้องกันมันไม่มีฮะโนแลนทำแบบนั้นได้ซึ่งอันนี้เสี่ยงมากครับ เพราะถึงแม้มันจะไม่ใช่การเดินทางข้ามเวลาแต่การเล่นกับการบิดมิติของเวลาเนี่ย โอ้โหมันเสี่ยงที่จะเกิดรูโหว่แล้วก็plot hole จำนวนมากครับ เอารอดูครับว่า Tenet จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ แต่ใครที่ มีการเขียนเอาไว้ใน short note ว่าคาดเดา Tenet น่าจะออกมาเป็นหนังข้ามเวลาเนี่ย ปากกาแดงขีดโตๆเลยครับ ขีดทิ้งไปเลย It's not time travel film แต่อัศจรรย์ยิ่งกว่าสิ่งที่ผมพูดมาคืออะไรรู้ไหมครับ คือทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาของหนังโนแลนทั้งหมดเนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่ไอ้พวก Memento เราจะเอาเฉพาะไอ้หนังอัศจรรย์ในการเล่าเรื่องนะครับ ที่แม่งต้องงงแน่ๆ Memento Inception Interstellar พวกเนี่ย ยิ่งกว่าความอัศจรรย์ในการเขียนบทแบบนั้นมาได้ก็คือ เราคนดูดูแล้วเสือกไม่งง อุ้ย ดันไม่งง มันต้องงง ถ้าคนดูถ้าผู้กำกับไม่เก่งจริงอ่ะ มันต้องดูหลายรอบครับ มันต้องดูหลายรอบมันถึงจะเข้าใจ Memento ผมยอมรับว่าไม่ยังไม่ถึงลีกนั้น Memento มันยากจริงครับ มันต้องสัก2-3รอบมันถึงจะเคลียร์ แต่อย่าง Interstellar กับ Inception เนี่ยมันไม่ต้องการรอบที่ 2 เลยครับ กับการจับหัวใจของหนังอย่างเดียวนะ ไม่เอารายละเอียดนะ แต่หลังจากนั้นคุณจะมาเก็บรายละเอียดมาจับนู่นจับนี่อีกเล็กๆน้อยๆได้เนี่ย มันสามารถทำได้อีกไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบครับ นี่คือความสามารถของโนแลนครับ เล่าเรื่องยากขนาดนี้เรายังไม่งง แถมเหนือความไม่งงนั้นเนี่ย เรายังสนุกแบบ เฮ้ย เราไปลุ้นกับตรรกะของโนแลนได้ขนาดนั้นได้ยังไงวะ คือเขาเล่าจนเรารู้สึกว่า ไอ้โทเทมมันจะล้มหรือเปล่าวะเนี่ย แบบนั้นได้นะครับ ผมว่าอันเนี้ยถูกเลย สนุกเฉยเนี่ย อ่านในพล็อตเนี่ยเราไม่มีทางสนุกนะครับผมเป็นเจ้าของทุนไม่มีทางให้ตังค์มันอะคือเราจะไปให้ตังค์ได้ยังไงถูกไหมครับกับคนที่มาเล่าว่าสมมติเขามา brief แล้วมันไม่มีอะไรเป็น reference มาให้เราดูเลยโนแลนมาบอกว่าเฮียครับผมมาขอตังค์ทำหนังครับมันจะมีไอ้เฮียนี่หลับนะครับแล้วก็เราจะเข้าไปในความฝันมันแล้วไม่ได้ความฝันชั้นเดียวนะครับเราจะลงไปหลายๆชั้นครับแต่ละชั้นมีความสัมพันธ์กันไอ้ชั้นหนึ่งถ้ารถตกลงไปเนี่ยไอ้ชั้นนี้จะมีหรือไปสตูดิโออื่นอะโอ้ไม่มีตังค์ให้ หนังแบบเนี้ยไม่มีนมใหญ่ๆอะ มันเจ๋งจริงฮะมันเจ๋งจริงครับฉะนั้นณวันนี้เนี่ยผมเห็นด้วยกับคุณเต๋อนวพลโปสเตอร์ไอ้ Tenet อันแรกๆที่ถูกปล่อยออกมามันไม่ได้มีรูปอะไรเลยนะครับมันมีฟอนต์คำว่า Tenet คริสโตเฟอร์โนแลน แค่เนี้ยก็ขายได้แล้ว คือไม่ต้องบอกว่าใครแสดงไม่ต้องรู้หรอกว่าจะเป็นอะไรเกิดขึ้น เฮียจัดมาเลยครับเราพร้อมจะไปดูหนังของเฮียอยู่แล้วแล้วผมว่า Warner Brother ทำถูก เราไม่อยากรู้ครับ เอาจริงๆเราไม่อยากรู้ว่าคริสโตเฟอร์โนแลน จะเล่าเรื่องอะไรบ้าง เราอยากรู้นิดเดียว คือแบบไออยากรู้คือมันอยากดูมากกว่าครับมันก็เลยอยากเห็นก่อน แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเขาไม่เอาอะไรมาให้เราดูเลยอ่ะมันบอกแค่บอกว่าโนแลนจะมีหนังเรื่องใหม่นะชื่อ Tenet นะ ไม่มีตัวอย่างนะ อยากดูไปซื้อตั๋วแล้วก็ไปดูเลยนะ ผมว่าก็ได้ตังค์อยู่ดีผมเชื่อมือตอนนี้เราเชื่อมือแกมากๆเลยครับฉะนั้น หวังว่าเราจะไม่ผิดหวังนะครับเฮีย ไม่ใช่ว่าเฮียย้อนกลับไปเป็นโนเมนโตอีกรอบผมไม่เอาแล้วนะครับผมไม่ไหวนะครับเดี๋ยวจะงงคาโลงนะรอดูครับว่า Tenet จะเป็นอย่างไรครับแต่จังหวะแรก รอลุ้นก่อนว่า จะเลื่อนฉายไหม แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาลุ้นครับว่า เนื้อหาของ Tenet ที่เขาจะเล่าออกมามันเป็นอย่างไรผมเชื่อแบบนี้ครับว่าตอนนี้เขาชอบ spoil กันใช่ไหม มึงทำไม่ได้กับ Tenet ทำไม่ได้กับหนังคริสโตเฟอร์โนแลนครับไม่เชื่อคุณไปลองดูสิ ไอ้พวก spoil แบบเพจเล่าเรื่องอ่ะ เขาเรียกอะไรเล่า spoil หนังอ่ะเล่าจนจบอ่ะ ลองทำ Memento สิลองทำ Inception สิลองทำ Interstellar สิ มันเล่าไม่ถูกฮะมันไม่รู้จะไปเล่ายังไงมันเล่าแล้วแบบ ยิ่งเล่าไอ้คนเล่ามันจะยิ่งงงเองครับหรือต่อให้ไม่งงก็จะไม่สนุกอยู่ดีครับอ่ะรอดูครับว่า Tenet จะออกมาเป็นอย่างไรครับและนี่คือข้อมูลล่าสุดของภาพยนตร์เรื่อง Tenet ครับ